เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Guts กันนะ แต่ก่อนอื่น ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ
ใคร มึงใครเนี่ย
และใช่นะคลิปนี้ก็ยังตบมือไม่ได้เหมือนเดิมนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูเจ้า Guts กันดีกว่านะ คือมันมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่บอกว่าให้เราทำคลิปที่ทำการรีวิวเจ้า Guts หน่อยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสนองนี้ให้กับบุคคลคนนั้นให้ละกันเนาะซึ่ง Guts เนี่ยเราจะดูเป็นร่างที่ทำการ evo ขึ้นมาแล้วละกันนะ stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะ Organ Berserk นะเดี๋ยวเราดูร่างไม่ใส่ skin ดีกว่า ร่างไม่ใส่ skin ก็จะเป็นประมาณนี้นะ Organ Berserk เนาะเป็นตัวละครระดับ Ascended นั่นเองนะ เป็นตัวยืนพื้นเนาะ แล้วก็เป็นตัว damage กายภาพนะ แล้วก็มีธาตุเป็นธาตุมืดหรือว่า Umbra นั่นเองนะ stat S Double S แล้วก็ Double S นั่นเองนะ แล้วก็ passive เนาะ Berserk นะ ทุกการฆ่ามอน 25 ตัว ไอ้ Guts เนี่ยจะได้รับโหมด Berserk เนาะ แล้วก็ทำการลด cooldown 40% เป็นเวลา 10 วินั่นเองนะ ไหนดู cosmetic หน่อยสิ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวละครก็จะยืนประมาณนี้นะ แล้วก็ถือดาบอันใหญ่ๆนั่นเองนะ ซึ่งวิธีการได้เจ้า Guts เนี่ยก็คือ Guts มันเป็นตัวละครระดับ Legend นะนี่ ร่าง Legend ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Guts เนาะเราสามารถหาพี่แกได้จากการสุ่มตู้เลยนะ ก็คือให้มัน สุ่มเป็นระดับ Legendary 3%นั่นเองนะ คือมันไม่มีการันตีนะ สุ่มๆเอาเดี๋ยวมันก็ออกนะ มันไม่ได้ออกยากอะไรนะแล้วก็ของ EVO พี่แกเนี่ยคือเราต้องมาซื้อประตูเนาะตรง Portal Merchant นะ มันเป็นประตูที่ชื่อว่า Eclipse นั่นเองนะ ใช้เพชร 1,500 ในการซื้อประตูเนาะ แล้วก็ โอกาส drop ของ EVO เจ้าการ์ดเนี่ยอยู่ที่ 20%นะ ก็จะเป็นชุดเกราะนั่นเองนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าสำหรับเจ้า Guts เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งเรามี buff เป็น Celestial นั่นเองนะ แล้วก็เลเวล 30 นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะ มาแล้วก็เข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งค่าวางของเจ้า Guts เนี่ยอยู่ที่ 1,500 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกันนะ ปุ่ม damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 644 นะ ระยะ 38 แล้วก็ cooldown 7.6 วินะ วางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ circle เนาะเจอพื้น damage ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive เป็น Berserk อย่างที่เราบอกไปนั่นเองนะไหนดูแอนิเมชันหน่อยสิ อ่ะก็เป็นการกระโดดโจมตีมอนเลยนะ เอาหน่อยเอาหน่อยสิ ปุ๊บ ปัง ประมาณนี้ก็เป็นการกระโดดทุบเลยนะ ปุ๊บ ประมาณนั้น แต่ Guts เนี่ยมันต้องได้ค่านะถึงจะเก่งนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน 2,000 ปุ๊บ ก็ต่อไปเนี่ยจะท่าว่า running slash นะใช้เงินอัพ 4,000 นะ ปุ่ม damage ก็จะเป็น 4,200 นะ ระยะ 38 cooldown 4.4 วินะ แอนิเมชันอ๋อตีเป็นแบบ circle เนาะแอนิเมชันล่ะ ปุ๊บ ก็เป็นการลุกขึ้นมาฟันนะ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงตูม อันนี้คือลด cooldown ยัง ฟุ้งฟิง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  ตุ้ม เมื่อกี้น่าจะลด cooldown นะเพราะว่ามันเป็น4วิกว่าๆนะตอนนี้เป็น 7.3 นะ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงคือตอนนี้ฝนตกนะถ้าเสียงฝนเข้าก็ต้องขออภัยจริงนี่เห็นปะ cooldown เป็น 4.4 แล้วอันนี้น่าจะเป็น passive berserk พี่แกเนาะ ก็เคยยิ่งฆ่าก็ยิ่งเก่งอะประมาณนั้นแต่มันไม่ได้เพิ่ม damage นะมันแค่ลด cooldown เฉยๆนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันนะปึ๊บ ปึ๊บโอเคขั้นต่อไปเนี่ยใช้ท่าว่า Rampage Cone นะใช้เงินอัพ 7,000 ปุ่ม ประมาณนี้ damage ก็จะเป็น 10,000 หู damage เรื่องอยู่นะแล้วก็ระยะ 47 cooldown 3.9 วิอันนี้ติด berserk นะ ไหนดูดิว่าถ้าไม่ติด berserk จะประมาณกี่วิ 6.6 วินะเดี๋ยวดูแอนิเมชันสิเหมือนพี่จะแกจะกรี๊ดเนาะแล้วก็ทำการเข้าไปสับมอนรัวนะโห กัด damage เอาเรื่องนะ damage เป็นหมื่นเลยอ่ะ ปั๊บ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  อ่ะ ปั๊บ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 โหแต่ฝนตกหนักเอาเรื่องเลยนะตอนนี้ปั๊บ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  ลองดูฟันสุคุนะนี่ฟันสุคุนะจะเลือดเข้าประมาณไหน ปั๊บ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  โอ้ย 6,000 น่ะ ปั๊บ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  เนี่ยแล้ว 3.9 วิอ่ะ อย่างเอานะเดี๋ยวอัพต่อเลยปึ๊บ ปึ๊บ damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17,000 นะระยะอยู่ที่ 49 cooldown 6.2 วิอัพตันเนี่ยตีเป็นแบบโคนนะแล้วก็ตีพื้นเดียวไม่ตีแอร์มี passive เป็น berserk นั่นเองนะพอ buff จิโยเนี่ย damage จะเป็น 19,000 นะระยะ 56 นะโอ้พอติด berserk แล้วก็ cooldown จิโยเนี่ยจะเป็น 2.9 วิเลยนะ เชี่ยตีโคตรเร็วอ่ะแล้วถ้าสมมติไม่ติด berserk ก็อยู่ที่ 5.4 วินั่นเองนะก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้ากัสนะก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้ากัสนะก็นั่นแหละนะถ้าสมมติว่าเสียงฝนเข้าก็ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะอยู่ดีๆฝนก็ตก ตกแรงซะด้วยนะก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้ากัสนะไปแล้ว พื้นที่ยังว่างเปิดรับสปอนเซอร์และโฆษณาต่างๆไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือว่าอะไรก็ตามสปอนมาเถอะนะจะได้หาตังค์มาจ่ายค่าไฟนะแต่ว่าพวกเว็บพนันหรือว่าพวก YouTube Netflix ราคาถูกกูไม่เอาแค่นี้แหละ